โอเค สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเช้านะครับ วันที่ 6 เนาะ 6 มีนาคม 2568 นะครับ คลิปนี้ก็มา อัปเดต Bitcoin ให้นะครับ Bitcoin กับ Bitcoin ตัวเดียวแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ สัญญาณดีมากนะครับ หลังจากที่ กูรูแล้วก็หลายๆท่านเนาะมองว่า Bitcoin จะลง เริ่มคนเริ่มมองลงเยอะนะครับ ก็เป็น สัญญาณดีเนาะที่จะขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตบทวิเคราะห์แล้วกันนะครับ จากคลิป 3 คลิปย้อนหลังนะครับ at Dream มองว่าจะขึ้นมาโซนนี้แหละ 90,700 นะครับ 90,000 โซนนี้เนาะ ก็ ก่อนหน้านี้มองว่า จะทำ1 1 2 3 4 5 แล้วก็เป็น 1 ตรงนี้ไม่ใช่ ไม่น่าจะเป็นแบบนั้น ตรงนี้น่าจะเป็น เวฟ 1 ของ ซับเวฟย่อยของคลื่นชุดที่ 3 เลยนะครับ แล้วชุดต่อไปน่าจะย่อ แล้วขึ้นเวฟ 3 ของชุดนี้เนี่ย 1 2 3 จะไม่ซับ 1 2 อีกนะครับ ก็ คาดการณ์ว่าขึ้นอีก ไม่เยอะ แล้วจะพักฐานนะครับ ลงมาโซน 86,000 ถึง 85,300 แล้วกันเนาะ โซนนี้ให้ ก้อนนี้นะครับ Add Dream ให้ demand ก้อนนี้เนาะ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ย่อแล้วขึ้นไปเวฟ 3 เลย จะไม่ซับอีกแล้ว ย่อครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นการ ลดมารับครั้งสุดท้ายนะครับ จะไม่มีแล้วนะ ครั้งต่อไปก็คือ มองจบขาขึ้นนะครับ ขึ้นไปโซน 120,000 เนาะ โอเค <coughs> จุดที่ต้องระวัง ไม่ควรจะลงมาถึงก้อนนี้นะครับ ไม่ควรที่จะลงมาถึง 84,000 หรือ 83,600 นะครับ ไม่ควรที่จะ ลงมาขนาดนั้น น่าจะหยุดที่ตรงนี้เนาะ ขาลงให้เฝ้าระวังให้ดีนะครับ ต้องลงมาจบที่ตรงนี้ ต้องสะดุดนะครับ ต้องพักมาถึงตรงนี้ต้องสะดุดเนาะ ถ้าเป็นแท่งเต็มๆ ปิดแท่ง เข้มๆ เนี่ยก็ต้องระวัง ต้องรอคลิป อัปเดตก่อน ถึงค่อยๆพิจารณาใหม่นะครับ แต่ถ้าลงมาแล้วมีไส้มีเด้งกลับเนาะ มีการดึงกลับมีแท่งเทียนก็โอเค ก็ค่อยพิจารณากันนะครับ แต่โซนนี้ก็ มาหาจุดอยู่อาจจะมีขึ้นอีกนิดนึงนะ <coughs> อาจจะทำนิวไฮเนี่ยตรงนี้อาจจะถึง 915 เป็นไปได้ไหมที่จะถึง 915 นะครับ ถ้าจะ short ก็เบาๆเนาะเบาๆนะครับ เตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะ short ต้องเบากว่า เพราะว่ามันจะเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ โอเค มีเฝ้าระวังเนาะเฝ้าระวัง Ethereum <coughs> ระวัง Ethereum จะลงลึกนะรอบนี้ ระวัง Ethereum ลงถึง 1,800 นะครับ ก็ระวังด้วยว่าชุดนี้มันเป็นเทรนด์มันทำแม่งเราจะหลุดลงมาถึง 1,800 นะครับ ระวังหลุดไส้นี้เนาะแต่ว่าหลุดแล้วขึ้นกลับอยู่นะครับ 3,300 โอ้ยทำไมยากจัง ยากมากนะครับใน Ethereum จะเป็นขาลง ไม่น่าจะทำ new high ได้ในรอบนี้นะครับ ในรอบ 6 เดือนนี้เนาะไม่น่าจะมี new high ก็มองกลับขึ้นไปทำขา B or X นะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็เตือนภัย Ethereum นิดหน่อยเนาะ Bitcoin ตามแผนนะครับ ตามแผนรอย่อเนาะรอย่อใจเย็นนะครับ ไม่ย่อซื้อไม่ได้ขึ้นเลยอันตรายนะครับ แต่ว่าน่าจะถึงอาจจะถึง 915 นะครับ 915 ไม่น่าจะถึง 92,000 หรอก แต่ถ้าจากจุดนี้ถ้าขึ้นชนะไฮนี้เลยก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเนาะถ้าไม่ลงมาทำขายังนะครับ ถ้าไม่ลงมาทำขายังเนี่ย มันเป็นอีกซีนหนึ่งที่เป็นการปรับ correction เพื่อลงต่อได้เลยนะครับ ต้องลงนะ ต้องย่อนะครับ ถ้าไม่ย่อเล่นไม่ได้แล้ว <coughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ